สวัสดีนะครับพี่น้องผมบอกกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับมื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกล้วยนะครับนี่ก็คือเป็น กล้วยเขียวหรือกล้วยหอมเตี้ยนะครับพี่น้อง ก็ ทั้งหมดก็สิมีประมาณอยู่จักสิบหวีนะครับแต่ว่าหวีที่สิบนี่อาจสิบ่ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับเพิ่นเขาเอิ้นเป็นหวีตีนเต่านะครับพี่น้อง ก็ความใหญ่ของเขาก็คือนี่แหละครับพี่น้องก็แต่ละหวีนี่ สิมีอยู่ประมาณสิบกว่านะครับสิบแปด สิบเก้า แต่ว่าหวีเทิงๆเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวนนท์สินับให้เบิ่งเนาะครับว่า ว่าหวีมันใหญ่ หวีหนึ่งเนี่ยสิมีจักหน่วยนะครับพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องแต่ละหวีมันสิมีเดี๋ยวบ่าวนนท์สินับให้เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแปดหน่วยนะครับพี่น้อง หวีนี่สิบแปดหน่วย เดี๋ยวบ่าวนนท์ใส่เบิ่ง ตอนนี้มาเบิ่งหวีนี่พี่น้อง หวีนี่สิมีจักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามก็คือยี่สิบเจ็ดหน่วยนะครับพี่น้องในหวีนี่ หวีเดียวได้พี่น้องนี่ยี่สิบเจ็ดหน่วยครับ รองลงมากับประมาณสิบแปด นะครับ มีแต่หวีใหญ่ๆครับพี่น้อง อันนี้คือกล้วยกล้วยหอมหอมเตี้ยหรือกล้วย หอมเขียวนะครับ แล้วแต่แล้วแต่คนสีสีเอิ้นนะครับเพราะว่าชุด ที่ชุดก้อนเนี่ยบ่าวนนท์จะท้ายลงนะครับซึ่งซึ่งเป็นต้นแม่ของเขาเนาะครับต้นแม่ของเขาเห็นต่อบ่ครับอยู่อยู่ข้างนั้นครับ นั่นแหละครับ อันนั้นอันนั้นสิเป็นต่อแม่เขาเนาะครับบัดนี้ก็ ลูกก็เลยมาใหญ่ก็เลยออกเครือนะครับกับซึ่งบ่าวนนท์เพิ่งตัดไปถ้าสิเบิ่งคลิปเก่ากะ อยู่ในชุดอ่ามีดีบอกต่อชุดที่ ยี่สิบห้าเนาะครับพี่น้องก็สิเป็นกล้วยหอมเขียวก็เข้าไปเบิ่งได้เพราะว่าตอนบ่าวนนท์ถ่ายตอนนั้นก็คือมันสุกคาเครือก่อนนะครับพี่น้อง เนี่ยครับอันนี้หมดแล้วล่ะครับหมดคือสุดแล้วประมาณสิบหวีแต่ว่า บ่าวนนท์ก็ยังบ่ทันได้ตัดทิ่มเนาะครับ ก็ปล่อยเขาไว้สักพักก่อนเดี๋ยวสิค้ำนะครับสิเอาไม้มาค้ำไว้ เพราะว่าถึงมันเตี้ยมัน มัน มันก็สิอันนี้นะครับพี่น้องเบิ่งบ่เห็นบ่ มันเตี้ยมันก็สิเดี๋ยวต้นมันสิเอ็นน่ะนะครับพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดเอาไม้ค้ำเนาะครับสิเอาไม้ค้ำเขาไว้เพื่อบ่ให้เพื่อบ่ให้เขาล้มเนาะครับให้เขาทรงโตแล้วก็เครือกล้วยเขาสิได้สมบูรณ์นะครับพี่น้องเนาะ โอ้แต่เครือสุดยอดครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ปลูกไว้เนาะครับ ใบหนาใบใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้คือกล้วย กล้วยหอมเขียว เดี๋ยวเราไปทำพิธีกันค้ำ ค้ำก็สิค้ำแบบโบราณโบราณนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเฮ็ดไม้ค้ำกันครับ ครับ คือการค้ำกล้วยแบบง่ายๆนะครับ พี่น้องเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบสมัยโบราณที่พ่อแม่เขาเคยพาเฮ็ดเนาะครับก็คือเอาไม้สองอันมา แล้วก็มาคีบไว้ซื่อๆนะพี่น้องเห็นบ่ คีบไว้ ก็ป้องกันเขาไว้ซื่อแหละครับ เพราะว่าเครือเครือเขามันใหญ่ครับครับมันสุกเต็มที่แล้วเครือเครือเขามันสิใหญ่มันสิหนักนะครับ พี่น้องก็เลย ค้ำไว้เฮ็ดแบบว่า โบราณโบราณเฮ็ดแบบง่ายๆจังซี้นะครับ พี่น้องบ่ได้มี พิธีรีตองอิหยังมากมายบ่ได้มีอุปกรณ์อิหยัง หลายเนาะครับ พี่น้อง อันนี้เดี๋ยว อีกจัก สองสาม มื้อให้เขา อันนี้ก่อนแล้วก็จั่งสิมาปาด จั่งสิมาปาดไอ้หัวปลีเขาออกเนาะครับ พี่น้อง เออ ให้เขายาวกว่านี้จักหน่อยก่อน แต่ว่าอาจสิ อาจสิบ่ให้ ให้เขาไว้ครบสิบหวีดอกพี่น้อง อาจสิตัดออกเพราะว่า เขาสิได้สมบูรณ์นะครับ อาจสิตัดออกจักสองหวี ให้มันเหลืออยู่จักแปดหวีนะครับ พี่น้อง บ่าวนนท์สิบ่เอาไว้หมดดอก เพราะก่อนนี่เอาไว้อันใหญ่หลายมัน คือเอาไว้ใหญ่มันก็ มันก็ได้ทั้งหมดแหละครับ พี่น้อง แต่ว่าลูกเขามันสิบ่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ คือมันบ่สมบูรณ์เนาะ ถ้าเรา อ่า เอาเข้าไว้น้อยลูกเขาก็สิสมบูรณ์ เดี๋ยวก็สิให้ปุ๋ยเขานิดนึงนะครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พี่น้อง แต่ครับลำต้นเขา ต้นบ่ใหญ่บ่สูงหรอกครับพี่น้อง ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าบ่สูงครับพี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยหอมเขียวเนาะ เออ กล้วยหอมเขียวบ้านบ้านเราแต่ว่า เอ่อ ตลาดเขาบ่ค่อยสู้หอมทองหรอกครับพี่น้อง คนบ่ค่อย บ่ค่อยนิยมคือหอมทองนะครับ พี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าเขาเขาหวาน หวานแซ่บครับพี่น้อง อืม เนื้อเขาก็คล้ายๆกันแหละครับ แต่ว่า ลูกเขาอาจสิน้อยกว่าหอมทองแหน่เนาะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ที่การค้ำกล้วยแบบ ชาวบ้านชาวบ้านแบบสมัยโบราณก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องก็จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์ได้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้า มีหยังบ่าวนนท์สิ ลงให้พี่ให้น้องเรารู้คือคือเก่านะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ